ค่ะสำหรับ CPF เองจริงๆทาง Maybank เราก็เพิ่งมีการปรับคำแนะนำขึ้นมาเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วจากถือขึ้นมาเป็นซื้อนะคะเนื่องจากว่าเริ่มเห็นทิศทางของการฟื้นตัวกลับมาของผลประกอบการเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปCPF ต้องยอมรับว่าปีนี้ ในช่วงครึ่งปีแรกเขาถือว่าผลประกอบการค่อนข้างไม่ค่อยดีเป็นขาดทุนนะคะทีนี้พอเหตุผลที่เราปรับตัวคำแนะนำขึ้นมาเป็นซื้อหนึ่งก็คือผลประกอบการเนี่ยคาดว่าจะเหมือนกับเป็นจุดที่ต่ำสุดไปแล้วในช่วงไตรมาสที่2ที่ผ่านมาเราก็คาดว่าทิศทางของผลประกอบการ CPF เนี่ยครึ่งหลังเนี่ยก็จะดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกนะคะแล้วก็ปีหน้าก็ดีขึ้นจากปีนี้ด้วยเพราะนั้นก็เลยเรียกว่าทิศทางค่อนข้างดีแล้วก็อีกประการหนึ่งจริงๆจะเห็นว่าราคาหุ้นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันตกลงไปค่อนข้างเยอะประมาณ19บาทต้นๆเนี่ยมองว่าเป็นราคาที่เหมือนกับ
ครับ ครับ
ค่อนข้างต่ำแล้วคิดว่าดาวไซด์เนี่ยแทบจะค่อนข้างน้อยมากๆแล้วจุดที่ประมาณที่ลงไปต่ำๆนะคะใช่ค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เข้าลงทุนได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ